แม้แต่ขอให้ชนะก็ยังไม่สนเลยจริงๆพี่บอก แม้ในกรรมการบางคนน่ะรุ่นน้องขนาด ขนาดทำบอลน่ะยังโทรมาแบบว่า พูดว่าจะให้เป่ายังไงพี่ไม่เอาเลย เป่าเดียวเป่าเป็นกลาง แล้วนี่ก็เหมือนกันฟุตบอลมันคืออาชีพเรา ถ้าเมื่อไหร่เรา เรียกว่าเมื่อไหร่ถ้าเกิดว่าเราไป ไปเหมือนแบบ ทำให้อาชีพตัวเองเรามัน มันมีจุดไอ้ จุดด่างจุดดำ แกเชื่อพี่โน่นแหละมันติด ติดใจไปจนวันตายพี่ คือถ้าเราทำดีแล้วเนี่ยใส่ทุกอย่างแกไม่ต้องกลัวหรอก วันหนึ่งถ้ามันตกต่ำจริงก็ถือว่า ถือว่าเราเองมีศักดิ์ศรี แต่พวกที่รวยด้วยการโกงคนอื่น แกเชื่อ วันนี้ก็รู้ว่าแก มันอาจจะสบายกายก็ได้แต่จิตใจจริง เชื่อพี่พี่เชื่ออย่าง มันมันจะคิดตลอดเลย เพราะฉะนั้นเราเราเราเองไม่ต้องสนใจ จะมีข่าวออกมาว่า เล่นชูเอียกันหรือว่าเรายอมทีมใหญ่พี่เชื่อไม่มี และพี่ก็เชื่อว่าทีมใหญ่ก็ก็อยากก็อยากเห็นเราเล่นเต็มที่เขาเองถ้าเขาจะคิดชนะเราเขาเองก็ชนะด้วยการที่เขาเล่นเต็มที่เหมือนกัน ดังนั้นเราเหมือนกัน จะแพ้จะเสมอหรือชนะ เวลาเดินออกจากสนามเราสามารถยืดอกได้ แต่ถ้าเราเล่นด้วยการที่ไม่เต็มที่แกชนะพี่บอกเลยบางครั้งคนคนยังโห่เลยเพราะว่าแกเล่นไม่เต็มที่ แต่ถ้าเราเล่นแล้วเนี่ย ทำเต็มที่แล้วถ้าบอลมันออกมาคิดว่าเราเต็มที่แล้ว ฟุตบอลมันเป็นไม่ได้ จะแพ้จะชนะมันผลออกได้หมดแต่อยู่ที่ว่าถ้าเราเต็มที่ทุกอย่าง พี่เชื่อเลยว่า คนที่เขาเห็น เขาก็ยอมรับ ที่เราเขาเองก็ยอมรับคนว่าแพ้เรา แม้แต่แฟนบอลก็ยอมรับ เราพูดได้เลยเราจะไปแพ้ทีมใหญ่เนี่ยแฟนบอลเขายังตบมือให้เลย เพราะเราเล่นเต็มที่ แต่นั้นพรุ่งนี้ก็เหมือนกัน ไม่ได้ไม่ใช่แต่พรุ่งนี้ทุกแมตช์แหละที่บอกได้เลย เราไปเจอใครก็ได้ให้เราเต็มที่ไว้ก่อน จะเป็นรองเป็นต่อหรืออะไร ถ้าเราทำเต็มที่แล้ว ที่บอกเลยว่าเราเราเองจะ ผลออกมาเราเดินยืดอกได้ แต่เดินตามตลาดไม่ต้องมีใครก็ต้องชี้หน้าด่า นะ พยายามรักษาไอ้เรื่องความดีของเราตรงนี้ไว้อย่าเอาที่มันแบบว่าเราอุตส่าห์สะสมมาตั้งนานแค่มาทิ้งแค่ แค่วันเดียว สิ่งที่แกทำมา เกือบครึ่งชีวิตนะแกมาทิ้งไอ้เหรียญนี้แค่วันเดียว ที่บอกเลย แกหมดเลยทุกอย่าง